ทำออนไลน์รอดได้ค่ะ ถ้าเข้าใจเรื่องนี้ ในวันที่เราตัดสินใจจะทำอะไรบางอย่างเชื่อไหมคะว่าโลกนี้จะมีคำตอบให้กับเรา2ข้อเสมอค่ะ นั่นก็คือสำเร็จกับล้มเหลว คนที่เขาประสบผลสำเร็จนะ เขาเข้าใจ2ข้อนี้ค่ะ เขาเข้าใจว่าความล้มเหลวคือสิ่งที่เราจะต้องเจอในเส้นทางของการทำธุรกิจ ความสำเร็จเองก็เช่นกันค่ะ ใครก็ตามที่กำลังเริ่มต้นทำ คุณจะเจอ2อย่างนี้ค่ะ เป็นเพื่อนเดินทางของคุณอยู่เสมอๆ ไม่ต้องไปกังวลนะคะ ในวันที่ดาวเริ่มต้นทำเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วอะไลฟ์สดก็ไม่เป็น ทำคลิปวิดีโอก็ไม่เป็น ยุ่งยากสำหรับเรามากๆเลย ออกมาไลฟ์สดทีนึงไม่มีคนดู ลงคลิปไปเนี่ยภาพก็ไม่ชัด เรารู้แค่ว่าทุกๆอย่างคือประสบการณ์ที่หล่อหลอมทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีความพยายามมากขึ้น มากขึ้นและมากขึ้น ดาวนะถึงกับตั้งกล้องแล้วก็ไลฟ์สดค่ะ ดูเฉพาะฉัน ทำแบบนี้ติดต่อกันหลายๆวันหลายๆวัน จนกระทั่งเราพูดเก่งขึ้น เกิดความมั่นใจ แล้วพลังงานที่ดีตรงนี้แหละค่ะ จะดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆเข้ามาหาเรา แล้วทำให้เราเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกิดจากความตั้งใจทั้งนั้น ถ้าวันนี้คุณเองเป็นคนหนึ่งที่กำลังเริ่มต้นทำเข้าใจ2เรื่องนี้นะคะ คุณจะต้องเจอกับความสำเร็จและความล้มเหลวเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของคุณค่ะ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เขาไม่ล้มเลิก ไม่ล้มเลิก ความสำเร็จและเป้าหมายจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ